ในโอกาสต่อไป เว้า อ่าหลวงพ่อมื้อนี้หลวงพ่อขอเว้าภาษาลูกทุ่งลูกทุ่งให้มากที่สุด อ่าด้วย ถ้าภาษาง่ายก็ขอบอกขอบใจ อ่าผู้มีสัมมาคารวะ ก็ยกตัวอย่างคืออาจารย์เพิ่นบอก ยาย เขาว่าหัวจิตหัวใจเฮานี่ อ่อนน้อมถ่อมตนนำบ่แม่นสักตั้งแต่ว่า ทำพิธีกรรมซื่อๆก็ต้องกล่าวว่า ด้วยความนับถือ พวกท่านทั้งหลายแล้วก็เจริญสุข คุณตาคุณยายหลายคน ก็ถือว่าได้มาเยี่ยม มาเยี่ยม แต่หลวงพ่อก็เว้าเรื่องเดิมๆมาสู่ฟัง <coughs> มื้อนี้ไปสะดุดก็ยังบ่เสียงก็แต่ที่พอบ่บ่ชัดบ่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 ดีเท่าใดเพราะว่า อ่าบางทีก็ไปเจออะไรๆบางอย่างก็มันสะดุดมันได้กระแอมมา <coughs> แต่ก็คงลงตัวอยู่ลงตัว บอกภาษาลูกทุ่งลูกทุ่งก็คือหมายถึงว่านี่แหละมีโอกาส ได้หลายคนได้มาประพฤติปฏิบัติ เป็นนักบวชนักพจน์ก็มันของง่ายได้ไหมมันต้องเข้าใจเลย นักบวชนักพจน์ที่นั่งอยู่เนี่ย นักบวชนักพจน์ ผู้ประพฤติ ผู้ประพฤติดีสิขับเคลื่อนตัวเองขึ้นมาเป็นคนดีก็มันของง่ายได้ใช้เวลาพอสมควร แต่หลวงพ่อบอกความเดิมก็พี่พ่อแม่ว่าหลวงพ่อ พร้อมที่จะมาบวชหลวงพ่อเลยบ่ค่อยหวั่นไหวอย่างพร้อมที่มาบวชคือคือปนประมาณว่ามาโดยศรัทธาเตรียมพร้อมทุกอย่างมาบวชจังซี่ ก็เลยอยู่มาเลยแต่สิ่งที่สู่สู่อย่างสู่กิเลสสู่ตัณหา คืออีพ่อแม่สู่อยู่นะที่ผ่านมา สู่จนเบิดเขาว่าสู่จนเบิดกระสุนกันภาษาไงจนเบิดกระสุน อ่าในส่วนของหลวงพ่อมาบวชแต่หน่อย หลวงพ่อก็สู่มากพอสมควรสู่กับกิเลสสู่กับตัณหา มันหลอกเข้า มันหลอกเข้าโอ้ยเจ้ามันหลอกมันมันความคิดจะความคิดเจ้าของมันหลอกเจ้าของมันหลอก มันหลอกตัว คำว่าโดนหลอกว่าโดนไอ้ความโง่เขลาบ่ปัญญาครอบงำปานนี้ก็มาบวชกัน มีสติมีปัญญามาบวชแล้วก็ยังต้องมาต้องมาเบิ่งว่า โดยภาพรวมทั้งเบิดแหละ ทำคุณงามความดีกันคือหลวงพ่อหมู่เจ้ามากราบมาไหว้ กันสมมติหลวงพ่อมีจิตอันเศร้าหมอง คิดว่าโอ้เจ้าของบกพร่องจนเจ้าของบ่ดีให้หมู่เพิ่นมากราบมันจะบ่เป็นบาปบ่น้อจังซี่นะ แต่ว่าหลวงพ่อคิดเหนือนั่นตรงที่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดดีอยู่พอสมควรจังซี่นะ เฮ็ดดีมาพอสมควร จนจนว่ามีคนฮัก จนว่ามีคนแพงแต่ว่าคนฮักเบิดโลกบนแผ่นดินบ่บ่จังซี่นะให้ทำความเข้าใจ มีคนฮักมีคนชังมีคนเข้าใจเฮาบ่เข้าใจเฮาจังซี่นะมันเป็นลักษณะจังซั่น จังว่าช่วงหลังวนช่วงหลังแล้วหลวงพ่อก็มานี่ประจำได้มาย้อนหยังได้มาย้อนโดยสายงาน หลวงพ่อ หลวงพ่อวัดป่าคูทองคือกันอาจารย์ณรงค์คือกันเพิ่นมาอยู่นี่หลายปี ว่าหันหลวงพ่อปรารภอยู่ว่าหลวงพ่ออยู่บ้านบางยาวหลวงพ่อว่ามีขุมเด้ว่ามีขุมหลวงพ่อไปเจาะเขาเอิ้นไปเจาะอยู่ไปเจาะทงหน้าอยู่ไปเจาะป่าอยู่ป่าอยู่เรื่องบ่มีชุมชน แต่ว่าหลวงพ่อก็อยู่ได้จังซี่นะ โดยคุณงามความดี อ่าถ้า จะจะจะไปตีความมันหลวงพ่อเว้าเบียดคือบางน้ำเย็นเพิ่นสร้างมาเพิ่นก็สร้างมาแต่ว่าหลวงพ่อก็ของหลวงพ่อก็อยู่ได้ มีคนวิตกอยู่ว่าหลวงพ่อแต่เฮาสิมีอยู่มีกินหลวงพ่อเลยหลวงพ่อบ่ย้านในจุดนี้จังซี่นะ ก็เลี้ยงลูกน้องเลี้ยงหยังได้อยู่จังซี่เลี้ยงลูกน้องโดยบุญญาบารมีที่เฮาสร้างไว้ เฮาสร้างไปสร้างไปหลวงพ่อสร้างมา คันที่คิดว่าเข้าใจในธรรมเนี่ยครับ ตั้งแต่เริ่มต้น หลวงพ่อไปฟังธรรมอยู่ไปถ้ำแสงเพชรหลวงพ่อเป็นวัยรุ่นเนาะเว้าสู่ฟังนะ วัยรุ่นตอนนั้นสงกรานต์เขาเหมารถเหมารถสิบล้อเลยนะ สิบล้อไปถ้ำแสงเพชรก็เลยเมื่อนั้นมามาจากกรุงเทพก็เลยไปนำเขา ไปพ้อพระ ที่เราเปรียบเทียบสองอย่างหลวงพ่ออยู่เกิดขึ้นมาเป็นเด็กหน่อยอยู่รอข้างวัดไปเก็บบกสีดากินที่น้ำพระเจ้าพระสงฆ์ น้ำพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่น แต่กี้ว่าผมจักคำแปลเด้นะโมว่าผมจัก อ่าเดี๋ยวบอกเรื่องนี้ก่อนยังไปเชื่อมโยงมาไปทำแสงเพชรได้หยัง อ่าสรุปก็คือหลวงพ่อเข้าใจไว้นะหลายๆอย่างหลวงพ่อเข้าใจเร็วแล้วก็มันมันมันก็เลยเป็นผล ในทางที่ดีนั่นสินะเป็นเป็นคนคนเข้าใจไว้เด้เข้าใจไว้ เบ้าจังสิลูกน้องมานำเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่งัดคอก็หลวงพ่อบ่ได้โจมตีเพราะว่าเพราะว่าหลวงพ่อเว้าพอดีของหลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยก็เที่ยวกินบักซีดาเที่ยวไปหยัง เน้นก็หลายหลายแต่ก่อนมันมันบ่เป็นเน้นของบริษัทบ่มันเป็นนั่นเด้เดี๋ยวนี้มันจบปมหกจังสิกลับมาบวชมันหวนมายากแล้ว มีแต่ผู้เฒ่าได้มาปฏิบัติ แล้วก็บ่ได้มาทั้งเบิดซ้ำคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยนึงจังมาคันโดยเฉลี่ยจังมีพวกจักสองคนหรือบ่จังซี่นะ อ่าจังซี่นะง่ายๆมันมาได้ได้ได้มาเข้าใจเรื่องธรรมนี่พอสองคนบ่จังซี่ แล้วทีนี้หลวงพ่อก็ไปไปแล้วเจ้าวาดเพิ่นก็หลายหลายรุ่น บ่ต้องเอ่ยชื่อเพิ่นน่ะเจ้าวาดหมายถึงอยู่บ้านบ้านนั่นเด้ หลวงพ่อเขาเจ้าก็ซื้อเขาเจ้าก็ซื้อนมไปไปชงใช้กระมังไปต้ม กินเป็นปกตินะก็ถือว่าเลี้ยงกันซื้อยาสูบเลี้ยงกันอยู่จังซี่นะ ประมาณนั้นสิ เราก็มี เวลาไปบิณฑบาตบ้านเฮามันใส่บาตรมันหลายได้เขา คันคันอัดเต็มบาตรนี่ก็ไปบูชาบาทหนึ่งนั่นสินะ อ่าอยู่วัด อยู่วัดก็เฮ็ดของหมากมันก็เลยเข้าหมากพุ่นนะมันเลยเขาเลยเข้าหมากเลยไปหาเหล้าพุ่นนะมันมักจังซี่ หลายๆอย่าง อันนึงควรบอกให้ฟังว่าคนตี ตีความของธรรมวินัยของวินัยนี่ว่าหลังเที่ยงคืนเพิ่นว่าหลังเที่ยงคืน ว่าไก่อยู่วัดกับพากันอบแต่ก่อนการเผามันก็หลายอบใส่ปีบอันนี้แต่ว่าล่อเด้ ปั่นคำเขาล่อให้มันได้หกหกทุ่ม กินกินแล้วนอนเกลื่อนเทียบอยู่ไปบิณฑบาตก็บ่ได้ไป นี่นี่คือรูปแบบการปฏิบัติมันไม่มีนะโมพระเจ้าตัวแปรสิแต่ก่อนเราเรื่องเจ็ดตำนานสิบสองตำนาน คู่มือคำว่าพ้นมนต์พิธีมันก็สิห่างกันมา ที่สุดของมันหลวงพ่อได้แง่คิดจังไดวะ เน้น เน้นไปหาจับไก่แต่ว่าใส่โยมเด้เป็นผู้ขาจังซี่นะ ขาขาไก่น่ะ ขาไก่เพื่อสิเพื่อผู้หนึ่งเขากับหนึ่งผู้หนึ่งเขาผู้อุ่นเขาอุ่นอุ่นให้มันเลยเที่ยงคืนก็ถือเข่งเถือเรียงเที่ยงคืน แต่คำว่าวิการในที่นี้วิการในการวิการวิการโภชนะมันบ่แม่นจังซั่นจึงสว่างมือรุ่น เฮาไปสะสมกับไปสันนิธิสั่นรับประเคนของคันสิบอกการการเรียกซีมันก็สิยาวโพด แต่ว่าการย่อๆก็ได้มันมันมีซิวสี่อย่าง ยาวากาลิกยาวาชีวิตอย่างสถานกาลิก บางอย่าง ง่ายๆเลยเอาไปปนกันก็บ่ได้คันเอาเอาคันเอาเกลือไปเป็นอาหารนั่นสิคันเกลือนี่กินได้ตลอดชีวิตรับรับทีเดียวก็คือกินได้ตลอดชีวิตคันไปรับคนกันกับอาหารก็ผิดแหละ มันก็ตีความเป็นอาหารนั่นสิ บัดมันไกลกันว่าเพิ่นให้ศีลศีลให้เน้นเพิ่นให้ศีลเน้นเน้นก็หลายแต่ก่อนบวชบ้านน้องพ่อเนี่ยบวชแต่ละเทื่อสิบเก้ากองนั่นสินะบวช ไม่ไปเห็นก็โอ้เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้า เอาขวานไปฟาดบกม่วงเน้น อย่าอย่าอย่าไปแข้งขวานแข้งใหม่เด้อย่าไปแข้งขวานแข้งใหม่อย่าไปฟาดบกม่วงอย่างนั้น มันผิดศีลขอนิดนัดจะขี้ได้พนันจังสินะบัดมาฟังคำแปลตอนนั้นปฏิบัติบัดนี้ไปทำสังเพชรบัดน้องพ่อไปทำแสงเพชรก็บังเอิญได้ต้องเขาจะอยู่ไกลเติบเดี๋ยวเพราะมันอยู่ไกลบ้านเนี่ยเขาเมารถไป หลวงพ่อแต่ก่อนหลวงพ่อก็เกิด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 เขตเมืองอุบลนั่นแต่ไปทำแสงเพชรไปไกลเติบไปพ่อพระผู้หนึ่งหลวงพ่อพยายามจะค้นหาอยู่หลวงพ่อไปนั่งสนทนาธรรมกับเพิ่นว่าพ่อออกมาจากไสเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าพ่อออกทั้งที่เขาก็เป็นเด็กหน่อยนะพ่อออกมาจากไส ผมมาจากปุ่นจากวีมามาจากต่างอำเภอเพิ่นก็เลยบอกฟังพ่อออกหูจักว่าเนี่ย อ่า มานี่มีแต่ผู้มาเที่ยวเราอ่ะ แต่ว่าดีนี่พ่อออกมานั่งคุยนำมาทั้ง เราเลยเลยได้แง่คิดจากเพิ่น บัดมาบวชเอาไปเทียบขึ้นเมื่อที่เฮาไปเก็บบักสีดากินอยู่นะต้นได้เขาหูจักว่าต้นได้แสบบ่แสบกับกับสอนศีลเนี่ยไกลกัน คนคนละเทียบเลย นะโมเนี่ยบ่ฮู้จักว่าแปลว่านอบน้อม นอบน้อมมาช่วงหลังมันก็ฮู้จักมาปฏิบัติ บัดนี้ใจเฮาเนี่ยใจเฮามันพร้อมมันเลยพร้อมที่สิรองรับกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็เลยง่ายขึ้นหัวจิตหัวใจเลยง่ายขึ้นเพิ่นก็เลยเว้าเรื่องเรื่องเพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องทั่วๆไป มัน มันทุกข์แต่ได้พอออกเราว่าเกิดขึ้นมาทุกข์ ทุกข์ เพิ่นว่าเพิ่นก็หนีทุกข์มาบวชอะไรเพิ่นว่า เพิ่นหนีทุกข์มาบวชทุกข์หยังทุกข์นั่นทุกข์นี่ เพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องว่า ทุกข์ย้อนขี้ย้อนเหี่ยวทุกข์แล้วกินแล้วก็ทุกข์แล้วก็แปลงฟันแนวนั้นแนวนี่ก็เลยได้แง่คิดโอ้มันเป็นจังซี่นี่ เว้าตั้งกัน พวกนึงเว้านิทานสู่กันฟังกันยังมื้อแลงก็ไปอ่านเท่าที่เขาเขียนไว้นะ ไปเขียนไว้ ลงแต่ว่าโอ้ยไปเว้าในเรื่อง บุญพระเวทเรื่องแนวนั้นแนวนี้ แล้วก็แถมสมภารก็มาไปเทียบกันแถมสมภารแต่ก่อนเนี่ยย้อนลงในบาตรดังกิ้งเนาะดังกิ้งผู้แถมสมภารประจำแถมสมภารเขาว่าให้พรนั่นล่ะ ให้พรนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนมันก็ขัดความคิดมันก็สิได้ไวแท้สนะจังสินะมันคิดจังเสีย รถเบิดมือเบิดเว้นก็นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนได้ง่ายปานนั้นบ่ซั่นแต่ห้าบาทเฮาก็บ่มีติดโตมันถึงย้อนขึ้นเมื่อได้ไหมต้องเข้าใจก็เลยมาคิดทบทวนนะคิดทบทวนนะไปโอ้มันเป็นจังซี่นี่เอง ก็เลยได้แง่คิดได้หลายอย่าง ที่ได้แง่คิดมากๆเป็นหลวงพ่อเกิดมาหลวงพ่อบ่ บ่บ่ชอบที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ชอบเอาซะเลย เขาเขาจูงว่าไปขาไปไปขาสินะลูกมันห้องเบ้อแบะจังซี่นะเฮาก็ได้แง่คิดเป็นตัวสงสารมันจังซี่ ลงแต่จนจนจนห้องไห้ได้ห้องไห้สงสารมันสงสารลูกมันเขาจูงวัวไปขาสินะยกตัวอย่างสิ ก็เป็นธรรมชาติธรรมดาไปไปมากๆมันพอเป็นทาตัวจังซี่นะ มันมันคิดทบทวนแล้วก็เลยว่าชีวิตเขาเขาก็หักชีวิตเขาเฮาก็จะหักชีวิตเฮา ต้องการความสุขกันทั้งนั้นไม่ต้องการเบียดเบียนแม้แต่ทางด้านทางด้านจิตใจ ขันบัศีลมาสั่งกว่าน้องเถื่อ อ่าตอนที่กี้เขาหมากว่าพิษดอกเต็มเต็มอยู่อ่า บัดมามาในยืนนำก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ประพฤติปฏิบัติมันโลกไกลกันคนละขวเลยนะ กินนม กินนั่นกินนี่กินโอวัลตินนะเป็นเรื่องปกติที่สุดของมันก็เป็นลักษณะสิเราก็เลยว่า โอ้เลยเด็กในแง่ได้แง่คิดดนนะได้ต้องเข้าใจได้ คิดเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า คิดได้ปีสองพันสิบเก้าเนี่ยย้อนกลับมาโดนนั่นได้แม่ต้องเข้าใจเด้ พอทั้งหลายกันคิดได้โดนคิดตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยเป็นคนคิดแปลกต่างโมต่างแต่มันถือกันนะหนึ่งสาเหตุที่ว่าได้ค่อยได้ฆ่าสัตว์เนี่ยไปอยู่กรุงเทพเป็นเด็กหน่อย จบป สี่บ่รู้จักขนสำจะสิเลื่อนชั้นบ่เลื่อนชั้น มีคนผู้หนึ่งเอาขนไปเอาไปกรุงเทพว่าเด็กหน่อยไปกรุงเทพนะ ไปอยู่สำนักงานงานเลือกบ่อึดได้แต่ก่อนน่ะเลือกเอางาน เขาก็สิมาเอาแล้วคิดว่าโอ้บ้านนี้ที่ได้แง่คิดแบบรุ่นเล่าข้าวเดียวกันไปกรุงเทพกลับมาลองเถื่อใส่รองเท้าส้นหยองมาจังซี่นะมา โอ้ที่เขาใส่คำว่าเหยียบขี้ไก่บ่พอเนี่ยมันแม่นตัวคนลืมตนลืมตัวไปพุ่นก็เป็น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 ขาทาสไปขายแรงงานน่ะเป็นเป็นทาสรับใช้เขาน่ะเป็นผู้รับใช้เขา มันคือใหญ่คือโตแท้หลวงพ่อว่าหลวงพ่อหันบ่ลืม เขาไปไปเป็นทาสเขาตัวตีนสี่มือใส่จังซี่นะภาษายังไง หลวงเทื่อก็มีแต่เพิดแต่เขาก็เว้าถือก็เรียกเขาว่าไอ้มีคำไอ้น้ำหนามีสัตว์มีหยังนี่ที่เขาใส่เขาบ่มันใส่ธรรมดาได้ไหมหลวงเทื่อเขามีอำนาจมีอิทธิพลถึงขนาดว่าเขาตีนใส่ตีนสี่มือใส่ อ่าตีนสี่มือใส่ มันก็เลยได้แง่คิดมาเรื่อยๆทบทวนแล้ว ก็เลยบ่คิดบ่บ่คิดไปเรื่องเรื่อง ไฟฝันไปเรื่องไปแต่งงานนะแม่เรื่องไปแต่งงานมีคู่ เห็นหมู่เฮ็ดมันก็ทุกข์อยู่แล้ว มันก็ทุกข์อยู่แล้วก็เลยคิดได้ก็เลยวางแผนมาบวช ก็เลยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เตรียมพร้อมมาบวชแล้วเลยศรัทธาบ่มันบอกก็พ่อก็แม่แต่มื้อนี้ได้หลวงพ่อบอกมาตลอดว่ามันมีที่ไปที่มาแล้วหลวงพ่อออกจากจุดสตาร์ทบัดหลวงพ่อก็บ่ได้เป็นห่วงบ่กังวลบ่เป็นคือไม้พาดหัวหัวผ่าพาดหัวไม้พาดหัวจังซี่นะไม่ง่ายๆนะมันก็พุ่งไปขณะที่มันพุ่งไปก็จิตมันก็มันมันก็ดำรงจิตมันก็ไปถึงจิตมันพอสัมผัสกับธรรมธรรมะ มันยอมรับแล้วว่ามันเป็นลักษณะจังซี่ แต่ว่าคนที่บ่ฮู้สอนกันนะมันก็เป็นอีกแนวหนึ่ง คู่เหมือนบิดเบียนคำสอนบัดมันก็เลยไกลกันบิดเบือนคำสอนอ่ะก็พอสมควรกับปรารภให้ฟังเป็นลักษณะแต่ว่าจิตของหลวงพ่อก็เป็นลักษณะจังซั่น สงบภายในเนี่ยสงบอยู่ร่มเย็นใช่ไหม ร่มเย็นได้รับความสุขอยู่แต่ภายนอกคันว่าบทหลักการบริหารน้องเจ้าก็มันก็มันเป็นรูปแบบหนึ่งเด้ ก็จังว่าเลยเปรียบเทียบฟังว่าเฮาเรียนหนังสือเรียนได้ย้อน สติปัญญาเรียนแล้วอ่านได้ บ่แม่นอ่านได้อยู่หั่นกลับบัดสิไปใช้แต่ละเทื่อกลับไปอยู่หั่นเนี่ยกลับไปอ่านอยู่หั่นนี่แม่บ่แม่น เรียนได้อยู่โรงเรียนกลับไปเวลาสิอ่านแต่ละเทื่อต้องกลับไปโรงเรียนมันบ่แม่น เฮาได้ศึกษาแล้วก็ไปไปศึกษาแล้วก็อยู่ไสเฮาก็ทำความเข้าใจเรื่องของจิตเฮา อิริยาบถสี่มันก็พอดียืนเดินนั่งนอนเพิ่นเฮ็ดธรรมชาตินี่สร้างมาเกิดสร้างมาพอดีแล้ว แต่ผู้ลางคนพิการ พิการทั้งกายผู้ลางคนกับพิการหนักๆเลยนะคนบ่พิการกายแต่ว่าใจมันพิการนี่คือลำบาก ใจพิการ พ่อและแม่ทั้งหลายเข้าใจเถอะแล้วนักบวชนักพจน์ได้มาพูดปฏิบัติเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลแล้วได้มาพบผ้าพบผ่านมันแม้แต่อาจารย์แม้แต่หลวงพ่อวัดบันกู้ท่องก็ดียังก็ดี มันมีมีเครือข่ายสาขาคือต้นไม้ มันมีกิ่งก้านสาขามีต้นมีเหงามีหากแก้วมีหากฝอยอย่างนี้นะ มันดีแล้ว มันเครือข่ายจากนี้เมื่อบ้าน ผู้ปฏิบัติธรรมหูจักธรรมจริงๆเนี่ยมีจักคนนะสิแต่ก่อนหลวงพ่อเนี่ยมีอ่าหลวงพ่อเห็นไอ้ยายชอบไปนอนวัดแม่ใหญ่น่ะไปไงซะ แม่ของแม่ หอบฟูกไปเนี่ยยามมื้อเช้าก็ไปหับ ไปหับเอาฟูกเนี่ย ไปมาเบิ่งศีลมันคนละแนวแต่แต่กี้ก็เอาไปส่งเล่าสิเอาไปส่งเราที่นอน เราไปนอนวัด ฟูกว่ามันสูงมาจังสิ เอาไปนอน แต่ว่ารับศีลว่ารับศีลแปดจังสินะมันเลยขัดกัน ขันน้องพอว่าให้ฟังมันสิเชื่อมโยงมีอย่างหลายๆอย่างแล้วมันมาลงตัวเองเจ้าของอ่า หลวงพ่อเนี่ยเป็นคนเป็นคนคิดได้เร็วจังสินะ บางทีบางเรื่องเนี่ย ยังไม่หุบปากหลวงพ่อคิดได้และสรุปได้แล้วอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นต้น ก็ ตอนตอนท้ายเนี่ยผู้พ้นพันเตแต่ว่าก็อยากให้น้องพ่ออันปรารภเรื่องน้องพ่อแน่น้อยนึง การแก้จังสีสรุปน้อยเดียวน้อยเดียวแล้ว ที่ที่ไปน้ำหลวงพ่อตลอดเด้เออต้นนั้น อ่าขอให้โอกาสขอโอกาสหลวงพ่อผลในเด้อขอโอกาส
ครับขอโอกาสหลวงพ่อขอโอกาสคณะสงฆ์แล้วก็ขอโอกาส ญาติโยมทุกคนครับ อ่า ผมได้ติดตามหลวงพ่อมา ก็ประมาณ แปดเก้าเดือน ก็ได้ติดตามหลวงพ่อตลอด ครับหลวง ครับหลวงพ่อเนี่ย อ่า เอานี่เอาความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ หลวงพ่อท่านเป็นคนที่มีเมตตาสูงมากๆครับ เมตตาสูง แล้วก็เป็นคนที่ คิดไวทำไวแล้วก็รอบคอบตลอดครับเฮ็ดหยังนี่ต้อง วางแผนล่วงหน้าตลอด แล้วก็ เป็นคนที่ รัก รักสัตว์นะครับบ่บ่บ่หลวงพ่อนี่บ่ฆ่าสัตว์เห็นสัตว์ ที่ตามตลาดหรือว่าสัตว์น้อยหรือว่าสัตว์ใหญ่ทั้งหลายหลวงพ่อเก็บได้หมดหลวงพ่อสิเก็บมาวัดแล้วก็มาปล่อย หรือว่าเต่าตัวนี้หลวงพ่อว่า ปล่อยเต่าไปแล้วนี่ก็เป็นหลายร้อยหลายพันตัวแล้วครับเป็นคนที่มีเมตตาเมตตาสูงครับ ผมก็ได้ ได้จากหลวงพ่อที่ในส่วนหนึ่งก็คือผม ได้สติครับได้สติจากหลวงพ่อหลวงพ่อจะเป็นคนนิ่งแล้วก็สิบ่มีการตกใจ คนอื่นวุ่นวายหลวงพ่อนี่เงียบเงียบสงบ แต่ในใจก็คือการวางแผนในในใจครับ ครับผม สาธุครับหลวงพ่อ
เพิ่นเป็นข้าราชการเก่า เพิ่นบ่ได้บอกเรื่องของเจ้าของข้าราชการเก่าเออร์ลี่มั้ง ออกก่อนนอกออกก่อนเกษียณเพิ่นมาอยู่นำหลวงพ่อแบ่งเบาภาระได้มากมากเลยว่าหันกับคุยกับอาจารย์ณรงค์อยู่ว่าแม่ชีหลวงพ่ออยู่นำหลวงพ่อก็ซอยหลวงพ่อได้หลายอันนี้เข้าใจตามนี้ เราก็สุดท้ายเนาะสุดท้ายก็สรุปว่าคุณตาคุณยายเอ้ยนั่งอยู่จังซี่ก็กาลเวลาเนี่ย มันกลืนกินชีวิตของเฮาได้ต้องเข้าใจเด้รวมทั้งหลวงพ่อนั่น เฮาถอยกลับไปเป็นเด็กน้อยบ่ได้ได้แม่อีพ่อก็ได้เฮาจะถอยกลับไปเมื่อวานนี่ก็ก็บ่ได้อายุเฮานั่นได้ผมว่าอายุอยู่ไปอยู่ไปแต่ที่สุดของมันก็ถึงขึ้นธาตุขึ้นขันธ์ขันนี่เขาธาตุเฮาขึ้นเด้ธาตุดินดินเฮาแผ่นเหยียบอยู่แผ่นดินเนี่ยเฮาก็ เฮายืมเข้ามาใส่ภาษาก็ถูกต้องเนี่ยจังแต่ว่าก็ขึ้นเดี๋ยวนี้สัตว์โลกอยู่ในโลกในประเทศในที่ใส่ก็จะเตรียมความนั่นสิขึ้นขันกันตั้งหลายได้ เตรียมขึ้นขันแถวคือกันนั่งนี่ทั้งเบิดขึ้นธาตุขึ้นขันธาตุสี่ดินน้ำลมไฟขึ้นเข้าไป แต่ว่าที่ครั้งเขาดำรงธาตุธาตุประกอบอยู่ตรงนี้เขาได้มีโอกาสได้ประกอบคุณงามความดีคืออาจารย์ณรงค์เพิ่นก็ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นนักบวชนักพจน์หลวงพ่อบันผู้ท่องคือกันพระเจ้าพระสงฆ์คือกัน ไทเฮาก็คือกัน ร่วมด้วยช่วยกันประกอบคุณงามความดีมีความเชื่อมั่น ว่าทำคุณงามความดีไม่ได้ความชั่วหรอกมันสินะ หลวงพ่อตั้งคติอยู่เสมอว่าหลวงพ่อรับอยู่เสมอไอ้ตรงตรงที่เอาเอาคนไปฝึกบางคนก็ได้ดีย้อนอยู่ผู้บางคนมันก็บ่มีหม่องไอ้สิ เขาว่า ยา บ่ต้องไปแจกยาบ่ต้องไปให้ยามันเสียดายยาจังซี่นะมันก็มีอยู่จังซี่นะมีอยู่ จังซี่ เราทำความเข้าใจแต่ว่ายาใจหลวงพ่อเลยว่า แต่ก่อนเราคิดแต่สมัยวัยรุ่นโอ้หาคนมาดูแลใจจังซี่นะหลวงพ่อดูแลเองบ่เป็นบ่หลวงพ่อว่าเป็นต้องหาผู้อื่นมาดูแลเจ้าของสั่งบ่หูเท่าท่านความคิดเจ้าของแท้มันเที่ยวตัวเจ้าของจังซี่นะคือหลวงพ่อว่า มันเที่ยวความคิดมันตัวเจ้าของเดี๋ยวมันก็ตัวไปเดี๋ยวก็ตัวไปนี่หันไปแล้วมันสั่งสรรค์ไปบ่เดือดร้อนเบามากก็บ่กระทบกระทั่งผู้อื่นเบามากก็บ่เดือดร้อนผู้อื่นใส่ได้เลยต้องเข้าใจใส่ได้อยู่ ก็มีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมหูจักธรรมนั่นน่ะ มันจังสิเข้าใจกัน อ่าคือว่ากลุ่มเดียวกันมันก็ไปนำกันอ่าบ่มีผู้เป็นโจรเป็นผู้ร้ายหรอกอยู่นี่จังซี่นะ แต่หัวจิตหัวใจคันเฮาควบคุมบ่ถึกหมองนอกจากโอ้มันอะไรซะ เวลามันหลายว่าสมันสิซ้ำไปเป็นโจรได้บ่หัวจิตหัวใจบางทีมันก็ดีก็ดีดีแต่หลวงพ่อก็มีพื้นฐานนำซั่น อ่าเกิดขึ้นมาแล้วก็บายไงกุ้งฝอยตัวเดียวบ่เคยหยิบเข้าปากคันสมมุติบ่ถ้ามันบ่สุกจังซี่ เกิดอยู่อีสานแต่ว่าปลาแดกปลาร้าจังซี่หลวงพ่อบ่กินเลยคันบ่สุกจังซี่ แต่แต่เป็นโยมเราได้ต้องเข้าใจมันเป็นจังซี่ก็เลยกล้าเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นจังซี่สิเป็นจังซี่บ่บ่แม่นสิไปเด็กน้อยเป็นเกโคมเกเรสร้างปัญหาหยังบ่แม่น แม่ แม่เราเสียปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ก็ได้ร่วมกันได้อยู่ร่วมกับเรากับเราอยู่หน่อยหนึ่งเราไปตายลพบุรีแต่พอนั่นจำบ่ได้จังซี่แต่ว่าก็ก็ได้ความภูมิใจหลวงพ่อคิดว่าบวชจูงคันจูงพ่อจูงแม่ก็ได้ก็แสดงว่ามันก็จูงมาพอสมควรนะ ก็มาจูงแต่เฮาเจ้าข่อยหลายๆคนอาจจะเข้าใจมากกว่าหลวงพ่อก็ได้บางเรื่องแต่บางเรื่องบางที่ก็หมายถึงว่า อาอาจจะบ่สู่หลวงพ่อก็ได้บางอย่างแต่กับประสบการณ์ทางโลกมันโลกิยะโลกุตตรธรรมมันคนละเรื่องกันคนละเรื่องแต่จะเอื้อต่อกันได้ต้องเข้าใจได้คันเฮาคิดขึ้นว่าบุญคุณของแผ่นดินก็ปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกนั่นปลูกนี่ ขึ้นมาก็มาเลี้ยงรอเลี้ยงสังขารร่างกายที่เขาขนขนไปขนมาในรถทั้งรถทั้งเรือทั้งอากาศเขาเคลื่อนขนเครื่องอุปโภคบริโภคเรียกว่าต้องเข้าใจเลยเพื่อปากเพื่อท้องเขาไปขายแรงงานที่ผลยุปีกลับมาเรื่องตัวคือน้องพ่อว่าน้องเจ้าโอ้ผู้น้องคน หลงเจ้าของแต่ไปเป็นลูกจ้างจริงๆก็ไปเป็นแหล่งเขานั่นแหละเป็นลูกน้องเขากลับมาคือไงแท้น้องเถื่อผู้น้องคนก็เรียนน้องพ่อว่าหยอกไอ้ ลูกน้องอยู่เรื่อยไปเรียนมาจะเริ่มเรียกว่าน้องพ่อว่า อันหูกับไหล่เนี่ยทอกันน้องพ่อจะเอาขวานมาสับออกได้น้องพ่อว่า ยกไหล่สูงอะนะเข้าใจ มันเริ่มเจ้าของมานะทิฏฐิทิฏฐิแปลว่าความเห็นทิฏฐิเป็นคำกลางๆได้ต้องเข้าใจกรรมก็เป็นคำกลางๆทิฏฐิแปลว่าความเห็นเขาเขาเติมว่ามิจฉาทิฏฐิทั้งหนานี่ยุ่งเลย ถ้าสัมมาทิฏฐิก็ได้ทิฏฐิแปลว่าความเห็นบ่เป็นผิดเป็นภัยก็ไผเมื่อนี้วัน วันอังคารนี่เขาบ่เป็นผิดเป็นภัยก็ไผแต่เฮาไปเอิ้นเฮาไปเอิ้นหาซื้อวันวันอังคารมันมันบ่ขันก็เฮามันบ่ตอบรับเด้ พอเฮาเป็นคนตั้งชื่อเขาขึ้นมา วันจันทร์วันอังคารก็บ่เฮ็ดให้เฮาดีเราเละเร็วเฮาเฮาดีเฮาเร็วได้เด้ต้องเข้าใจ อยู่ที่ผลการกระทำ เฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้ดีเฮ็ดเพื่อกันบ่ได้ หลวงพ่อคิดอยู่เสมอว่าหมายถึงว่าคุณงามความดีนี่โจรก็ปล้นเอาบ่ได้น้ำตกน้ำบ่ไหลตกไฟไฟบ่ไหม้ เป็นเรื่องที่น่าคิดคิดมาดลแล้ว และที่นี่ว่าว่าดลแล้วเป็นคำที่เป็นคำว่าคติธรรมก็ได้หรือเป็นคำที่ว่า แต่งขึ้นมานักบวชนักพจน์ครูบาอาจารย์หรือผู้เพิ่นน่ะเพิ่นแต่งความเบาไว้ มันก็เป็นธรรมอยู่ในตัวของมันนี่แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า สวยงาม ส่วนมากเขาก็เขาก็ประกอบสัมมาอาชีพเขาเขาเปิดร้านเสริมสวยเขาไปเสริมสวยเกินก็เหตุขันจังสิก็เสริมบ่ขึ้นเขาเสริมด้านจิตใจดีกว่า อ่ามันจิตใจมันงาม ภายนอกงามคือกันมีแต่ก่อนมีมีแม่หมอกเนี่ยแต่ก่อนเราเป็นบางหันเราไปไปแวะแล้วเราตายแล้วล่ะแต่ว่ายังพอค้อนยังอยู่อยู่หูจักกะหลวงพ่อเคยสื่อที่ถวายโยบันวังเหย้าพอหูจักก้อนหน่อยเด้พอค้อนก็แม่หมอกแม่หมอกตายแล้ว แม่หมอกไปไปวัดย่ำได้ก็ว่าเราเราเป็นหุ่นเราเป็นหน้าตาเป็นรุ่นเทียบนางวัดนางงามจักรวาลนะกันแต่ก่อนโอ้ยแม่หมอกคนงามแม่หมอกมาแล้วใช่ไหม แต่แม่มอกก็ตายแล้วมันยกตัวอย่างมาสินะ คันคันเขาสวยทั้งรูปร่างภายนอกทั้งข้างในมันก็ใส่ได้อยู่จังซี่อ่ะวันนี้เราพอสมควรเนาะให้มีเขาว่า อ่าหลวงพ่อสิพาภาษาบาลีหน่อยหนึ่งเนาะ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต